สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดเขาทำเทียมสุพรรณบุรีนะครับ ป๋าเห็นมีสะพานกระจกด้วยแต่เขาให้ขึ้นเปล่าไม่รู้อ่ะ ไม่มีคนเลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปถามก่อนหรือว่าเขาปิด
สะพานกระจกนานยัง
นานแล้วเขาก็ยังมีคนขึ้นไปเลยนะ
ที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อนไป พระที่เห็นตรงหน้าเรานี่แกะสลักจากหินนะครับภูเขาก้อนภูเขาลูกนี้แหละ อุ้ยพระสวยมากเลยครับ
น้อง
ใหญ่มากเลยอะ
อยากเห็นตอนที่เขาแกะสลักอ่ะ
เดี๋ยวไปหาวิดีโอให้ดูบนรถเรามาถึงจุดที่ไหว้พระแล้วนี่ครับ เซียมซียักษ์โอ้โหเซียมซียักษ์มา โอ้เลขอะไรครับโอ้โห ใหญ่มาก โอ้ อะไรครับเนี่ยเลข2เหรอ เอาละเอาดูแม่ดึงขึ้นมา ดูซิเลขอะไร โอ้โหเซียมซียักษ์เซียมซียักษ์4โอ้เป็นไงครับเซียมซียักษ์ครับเซียมซียักษ์
24ครับ24
24อะไรไม่ใช่กีตาร์คุณ จริงเหรอเขาบอกให้ทำบุญลงศพเราเพิ่งไปทำมานะ
เนี่ยบีอ่านดิอ่ะเนี่ยของบีอ่ะ เลขที่4มิดีและมิร้ายที่เป็นความจงใจเย็นปรึกษาท่านสุขภาพเจ็บป่วยจะเบาบางไม่นานเอ่ย
เรื่องของน้องบีมอ่ะ
ทำบุญสะเดาะเคราะห์
ทำบุญลงศพ
จักช่วยท่านได้สบายใจ
ของน้องบีม
ได้เป็นนายใหญ่ชื่อเสียงใสเรื่องลือระบือไก่ทั่วจักรวาล
เรื่องลือระบือไก่ <laughs> วีเติมนี่มันจะแก
โหใหญ่มากเลยฮะ
เป็นมือกีตาร์แล้ว
เนี่ยไหว้พระก่อนครับ ปักธูปครับ แปะทองเหรอ ปิดทองปิดทอง
น้องบีมแกะของคนอื่นให้แนบสนิท
นี่ ข้างๆที่เราไหว้พระ มีที่ให้อาหารปลาด้วย เราต้องไปหาซื้ออาหารปลาก่อน
อาหารปลาอยู่ตรงนี้
เหรอนี่มาซื้ออาหารปลาตรงนี้ครับ
นี่
เอาเงินยอดกล้องเอาทำบุญ มาหนึ่งกระป๋อง นี่ ข้างๆที่เราไหว้พระมีอาหารปลาขายเนี่ย เป็นการให้อาหารปลาจากที่สูงนะครับแต่ต้องใส่ให้ตรงนะไม่งั้นเดี๋ยวปลาไม่ได้กิน
ค่อยๆไงค่อยๆก็
ค่อยๆกรอกลงไป เดี๋ยวปลาดูดิ
ไปแล้วได้ยินเสียง
ปลากินมา
มันนะ
นั่นไง วิปลาเขารู้ว่าเขามารอตรงนั้นเลย
ใช่
บีมไส้บีมไส้เยอะๆ
ยินเสียงกุ๊ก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 กิ้งลงไป
โอ้โหปลาตะเพียนขาว ปลาเต็มเลย บีมไส้ยายุดบีมไส้ยายุดเดี๋ยวขาดตอน จากการลำเลียงอาหารปลาลงไปสุดยอดเลย
สุดเด้งอ่ะ
สุดยอดไหม
ดีอ่ะ
ปลาเพียบเลยอะ ได้ยินเสียงกุ๊ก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 
กิ้งลงไป
ไหลลงไป โอ้ตรงนี้เป็น ภูเขาหินครับล้อมรอบด้วยภูเขา บ่อน้ำตรงนี้ โอ้ เพียบ เต่ามาอีกแล้วนี่ เขาคงมาขอกินนะเขากินไม่ทันปลาหรอกเขามาอยู่กระบอกข้างๆล้างมือล้างมือให้เรียบร้อย ข้างๆมีที่ล้างมือให้ปะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้หน่อยมีอุโมงค์ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้อุโมงค์ทะลุภูเขาเลยเนี่ย มันเป็นการเดินขึ้นเขาไงเขาเลย ต้องมีรถบริการนะมันจะเมื่อย อุ้ยบีม อุโมงค์ สุดยอดอะ ไปเข้าไปดูกัน เนี่ยดูดิมองไปเห็นสะพานกระจกเห็นไหม โอ้ อุโมงค์ยักษ์ บรรยากาศในถ้ำครับ เรียกว่าถ้ำหรืออุโมงค์นะ <laughs> ไหว้พระกัน พระให้ไหว้ครับ ใช่พระแก้วมรกต
ในอันเนี้ยมาอันเนี้ย ยกของแท้ไหม
ไม่ใช่นี่เป็นแผ่นหินไม่ใช่ยก แผ่นหินเป็นป้ายคำสอน
ทำไมมันสีเขียว
อ๋อนี่ไงเขาว่ามันทำสะพานอยู่นะ
เขาปรับปรุงนะ
ใช่เขาเลยไม่ให้ขึ้น เนี่ยครับสะพานกระจก เขาปรับปรุงอยู่นะครับก็เลยยังขึ้นไม่ได้ นี่ ถ้าขึ้นได้เราก็จะขึ้นไปเดิน ดูวิวนู่นตรงปลายนู่นปลายสะพานนั่น
นี่คือเศษหินที่เขาระเบิดอะ
ยาว ทำต่อจากตรงนี้
ใช่
เนี่ยมีช่างกำลังทำงานกันอยู่ เดี๋ยวถ้าเขาทำเสร็จค่อยมาใหม่ ไปไหนกันต่อครับ
ไปถ้ำครับตรงเนี้ย
อ๋อ ไปดูซิมีอะไร ตรงนี้มีที่ให้ไหว้พระ เป็นถ้ำเข้าไป นี่เป็นถ้ำเข้าไป ใครเดินไม่ค่อยไหวมีรถไฟฟ้านะนี่ไว้บริการ ไม่ครับขอบคุณครับ เนี่ยเขาก็มาถามเราว่าจะใช้รถไหมเขาไปส่งให้บริการ
เรา adventure ครับเราพยายามแบบเดินเยอะ
ออกกำลังกาย ได้ผอมไหม ถ้ำพระดาบทเขาเขียนไว้
นี่มีแค่นี้มั้ง
ใช่
เพราะเขาไม่ได้
ไม่ได้เป็นถ้ำเดินเข้าไปได้เป็นแค่ที่ไหว้พระ แม่บีบอกว่าไหว้ตรงนี้พออะยกมือไหว้อ้าวขึ้นรถม้าดิมีรถม้า
รถไม้ถ่ายรูป
แม่บีจะไปไหนครับเนี่ย
ไปเดินดูของกินที่ตลาดครับ
อ๋อ ตลาดชุมชนวัดเขาทำเทียม ดูซิมีอะไร พริก น้ำพริกมีน้ำพริก อุ้ยนี่ปลาอะไรเนี่ย ปลาแดดเดียว แม่บี เติมพลังด้วยไอติม
ฮะ
ติมกะทิ
ค่ะพี่ใกล้หมดแล้วค่ะ ใกล้ความจริงแล้วค่ะ
คนเขามาเช้ากันใช่ไหมครับแม่ค้า
เกือบ
ไปเดินกันต่อ <laughs> ซื้อน้ำโหคุณเสียเหงื่ออะไรมากมายกินสปอนเซอร์ฮะ
เพราะอะไรคะ
<laughs> โอ้เสียเหงื่อครับเสียเหงื่อต้องกินสปอนเซอร์ครับ
เงยยศเงยยศ
<laughs>